Kids AnnaAnda
อันดาโดนน้ำหมุนไปแล้วนะคะ นี่ ช่วยไหม อีกแล้ว มาปล่อยพลังที่ Kidzoona กันค่ะ ยังปีนขึ้นบันไดไปแล้วนะคะ
เวลาหายไปแล้ว
โดนัท โดนัท
โดนัทอันดานามีสไลเดอร์ตรงนู้นด้วยค่ะ ไปค่ะลูก กอดอกด้วยค่ะลูก ไวมากเลย ไปใหม่ขึ้นทางนี้ได้ค่ะนาดาบันไดสีเหลืองได้ค่ะ ด้านข้างนี่ค่ะลูก อ้อมไปด้านหลังอันดานู่นด้านหลังตรงนู้นค่ะ อันดาขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ อันดามาค่ะ อีคิวขึ้นไปเขาด้วยเหรอคะ พี่บอกผมสู้ตายครับ คิวมาครับ อีคิวบอกผมกลับก็ไม่ได้นะคะ จะออกมาก็กลัวนะคะ อีคิวมาเล่นอันนี้ครับคิวมาเล่นสไลเดอร์เล็กครับ อันดาก่อนออกค่ะ รออีคิวก่อนนะคะ มาค่ะ อันดามาค่ะ อีคิวขึ้นทางนี้ครับอีคิวขึ้นทางบันไดครับ อีคิวติดใจนะคะอุ้ย ทุกคนอันดานะเหลือแต่หัวนะคะ
ต่อกับแฮมเบอร์รีอะไร
นะคะสไลเดอร์เสร็จเราก็จะไปในส่วนของแทมโพลีนต่อนะคะ รออีคิวด้วยคนครับ มาครับ คิวไหวไหม โอ้ย อันนาโดดสูงมากเลยนะคะ นะครับไอ้ผมด้วยครับ อะไรครับคิว ลูกบาสครับ
ลูกบอล
นี่ยังไปโดดกับเจ๊ดูเจ๊โดดสูงมากเลยครับเห็นไหม ไอคิวโดดหนึ่งคนครับ
เดี๋ยวไปซื้อปลาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นแทมโพลีนใหญ่มากนะคะทุกคน อ๋อแล้วก็มีแป้นบาสให้เด็กๆชุดบาสด้วยนะคะ อันนี้อะไรได้นะ แยกกันชุดบาสเหรอคะ ชุดเองไหมดาลองชุดเองไหมคะว่าเข้าไหม ลองดูค่ะ ไปค่ะนะ ไม่ลงค่ะ ไม่ลง
Oh no!
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะ ไปค่ะ นี่นะสีเหลืองสิคะลูก คนละลูกเลยค่ะ เย้ เย้ได้สองลูกแล้วนะคะ ไม่ลงนะคะอาดาผัดให้นาบ้างค่ะ อานา ไม่ลงนะคะทุกคน อานา ฮึบฮึบ ไม่ลงค่ะ อานาต่อ ลงไปแล้วนะคะ แทมโพลีนใหญ่มากนะคะทุกคน
ไม่การนู้นกันหมุนหมุน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอคิวด้วยคนค่ะ อันดาโดนน้ำหมุนไปแล้วนะคะ นี่ไง ช่วยไหม อีกแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว พี่ผมไม่เอาแล้วนะคะเอาใหม่ไหมคิวใหม่ไหมครับ ไปครับคิวไปครับ
Oh no!
พี่คิวบอกไม่เอาแล้วนะคะ ไปคิวมาครับ นี่นะคะเราเปลี่ยนมาหมด ร้านอาหารกันบ้างนะคะอันดาขายอะไรคะ อันดาขายอะไรคะลูก ขายน้ำ แล้วก็ไอศครีมนะคะ พี่ร้านหนูอยู่ไหนลูกร้านคิวอยู่ไหนครับ พี่คิวบอกร้านผมไม่เฝ้าร้านแล้วนะครับอันนาขายอะไรคะ อันนาขายทาโกยากินะคะทุกคน อีคิวบอกว่าอีคิวไม่เฝ้าร้านแล้วนะครับอุดหนุนร้านเจ้นะครับ
แล้วถ้าตัวยักษ์อยู่ครับ ให้เป็นซอสครับซอส
ถามคนขายสิคะคนขายก็ทำไม่ตอบเลยนะคะ คิวแล้วร้านหนูอยู่ไหนครับร้านคิวอยู่ไหนครับ คิวร้านไหนอยู่ไหนแล้วไม่รู้ครับ
ร้านเบอร์เกอร์คิวครับ ซื้อเบอร์เกอร์หน่อยครับ ซื้อแฮมเบอร์เกอร์หน่อยครับ
ไปขายแล้วครับ
ไม่ได้
คนขายเลิกขายแล้วครับ
เอาบ๊ายบายขอบคุณครับ เบอร์เกอร์
อีคิวซื้อจริงจังเหรอคะอีคิวซื้ออะไรครับ ทาโกยากิเหรอครับ
กินอะไรอีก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 
โอ้โหอันนาขายดีมากนะคะทุกคน ได้แล้วครับคิว เอาคิวลองนั่งกินตรงนี้ก่อน ร้านไม่มีที่นั่งกินเหรอคะ
เออกินเลย เอามาร้อนมาร้อน
เอามันลอง
มาร้อนเหรอครับ
เอาช้อนส้อม
ร้านไหน
อันนาเปิดร้านแข่งกันจริงจังมากนะคะทุกคน
หากินไปเจอร้านที่ดาบ้างครับ ไปเจอร้านที่ดา
อันนี้ลูกค้านะคะ นี่ ไปร้านนู้นแล้วนะคะ อันดาสนใจลูกค้าหน่อยลูกค้าอุดหนุนแล้วค่ะ อันดามาตรวจกิจการเหรอคะ เอ้ยกินได้แล้วนะคะนี่ ไปนั่งกินค่ะ อันนาไม่จ่ายเงินเหรอคะ แม่ค้าโกรธแล้วนะคะ ครบไหมคะครบไหมคะแม่ค้าครบ อีคิวไม่มีที่นั่งกินเหรอครับ เอาดานามาอุดหนุนอีคิวมากอีคิวเปิดร้านขายไอติมค่ะ
เวลา
อันดามาเก็บเงินอย่างเดียวเลยนะคะ
ทั้งหมดกี่บาท
อีคิวทั้งหมดกี่บาทครับ
4 บาทครับ
4 บาทครับ
1 บาทคิวท้อได้1 บาทได้ไหม
คิวทอนได้ไหมครับมีเงินทอนไหมครับ
3 นี่อันนี้3 บาท 3 บาทครับ นี่ครับ
อีคิวบอกแจกฟรีนะคะ
เอาร้านไหนดี
Later.
สองคิวเลย
นะครับ
อันนี้อันหนึ่งครับ ครับ
พ่อค้าเรางงมากนะคะ
แค่นี้ครับ นี่เท่าไหร่ครับ
10 บาท โอ้โห
ให้ของเลยให้ของด้วย
ได้แล้วค่ะ
ลองไปนั่งกินค่ะอ่ะ ขออีคิวขายเค้กเหรอคะ
เดี๋ยวนี้เขียนใส่ที่ไหนอยู่ ไม่ดาวอะไรครับ
นานาอีคิวคิดเงินให้อนนาด้วยค่ะลูก
เอาแค่ชิ้นเดียวก็พอ
อีคิวมาคิดเงินด้วยครับพ่อค้าเราน่ารักมาก โอ้โห พ่อค้าคิดเงินก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับไงขอบคุณครับไง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอีคิวมาซื้อเค้กช็อกโกแลตหน่อยได้ไหมครับ อีคิวครับขอซื้อเค้กช็อกโกแลตหน่อยได้ไหมครับ ขอซื้อเค้กช็อกโกแลตหน่อยครับ
ได้เลยครับ กี่บาทครับ
กี่บาทครับ
2 บาท
2 บาทแล้วครับ เอาเงินครับคิวครับ
ยืมเปิดเลย
ทอนด้วยครับ
ตอนนะครับตอนนะครับ ทำเงินนะ
พ่อค้าเรานับเงินอย่างเดียวเลยนะคะ อ๋อทอน
เราให้หน่อไม้เราให้หน่อไม้ ให้หน่อไม้ เออไม่เจอไม่ จบเลย ให้ขอเท่าไหร่เดี๋ยวขอให้มาให้ เรา
ขอบคุณครับ
บาท
นี่มีคนมาช่วย EQ ขายของแล้วนะคะ
อ๋อได้ขายผลไม้ลูก ได้ขายผลไม้นะลูก ไปกินไปในร้านได้มามั้งลูก
ทั้งหมด5 บาท 5 บาท 15 บาท
อันนาขายผลไม้เหรอคะ โอ้โห แม่ค้าของเรานะคะ อันดาซื้ออะไรอะคะ มังคุด แล้วก็อะไรลูก
ไข่ต้ม
ไข่ต้มเหรอคะ
เสร็จแล้วเอามา
ขอซื้อแอปเปิลหน่อยได้ไหมคะแม่ค้า เอาแอปเปิล2ลูกแล้วก็ชมพู่2ลูกค่ะ
แอปเปิลอันดาดูเราไม่มี
นี่ไงแอปเปิลนี่ไงคะแอปเปิลฟูจิ มีส้มด้วยนะนี่ส้มนะคะ แม่ค้าโจรขโมยเงิน แม่ค้าโจรขโมยเงิน
อ๋อแอปเปิ้ล